ครับนี่ครับตัวใหญ่ครับ นี่หนึ่งแต้มครับ มันหนีบเอานะเนี่ย มันหนีบเอา มาเป็นชุด นี่ครับมาเป็นชุดโอ้โหสะใจครับนี่ครับมาเป็นชุดเลยสวัสดีครับมาโรงงานอีสานมักมวนนะครับวันนี้ก็จะมาตกกุ้งครับตกกุ้งแม่น้ำบางปะกงหลังจากที่ไม่ได้มานานมากแล้วครับ ก็ เนี่ยครับ หลังจากที่ไม่ได้มา บรรยากาศดีมากแล้วครับน้ำดีน้ำขึ้นสุดแล้วครับเดี๋ยวสักพักก็ น่าจะลงแล้วครับตอนนี้ ลืมไปครับวันนี้เหยื่อที่มาก็คือนี่ครับหัวใจไก่ไปซื้อมาจากบิ๊กซีเมื่อกี้นะครับ ก็คือเลิกงานมาก็ไม่ได้เตรียมก็คือไปซื้อมาจากบิ๊กซีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเอาใจไก่ตกอีกตกดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ ไปครับ รอชมผลงานครับผม ไปครับหย่อนไม้แรกกัน ฟับ หลุดครับหลุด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  ได้แล้วครับตัวหนึ่งครับนี่ ไม่ได้ถ่ายครับเมื่อกี้ ตัวเล็กครับ เล็กแต่ก็เอาครับตัวนี้ นี่ครับ ได้หนึ่งแต้มแล้วครับได้แล้ว ใส่ตัวเล็กครับตัวเล็ก แต่ก็ถือว่าได้นะครับตัวแรกมาแล้วครับ นั่นแหละครับเดี๋ยวจะไปฝั่งนู้นกัน โอเคครับมาถึงแล้วครับมาถึงแล้วฝั่งนี้ นี่นะครับ มาถึงแล้วครับ นี่ครับฝั่งนั้นเขาเอาเรือลงแล้วครับนู่น ตรงโค้งพอดีครับเขาเอาเรือลงแล้ว จับแล้วครับจับแล้วจับแล้ว เงียบหายไปเลยครับ เอ้าติดครับติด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 ครับ ติดครับติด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 อยู่ เอา ได้ครับได้ตัวแล้วครับนี่ นี่ครับมาแล้วครับอีกตัวหนึ่งครับ ตัวไซส์ไม่ใหญ่ครับแต่ขอให้ได้ทีๆเนี่ยก็โอเคนะครับ นี่นะครับได้แล้วครับอีกตัวหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ เนี่ยน้าเขาเลาะตกแถวนี้เหมือนกัน นี่นะครับ มีเรือก็ได้เปรียบนะครับเนี่ยเขาเลาะก็ตกแถวนี้เหมือนกันนะครับเนี่ย ได้ปลาหางกิ่วครับนี่ ปลาหางกิ่วครับตัวน้อย โอ้ กินต่อตึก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 กินเหมือนกุ้งเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยวปล่อยครับตัวนี้ ไม่เอาครับ ตัวเล็กเกินไป ได้ตัวแล้วครับได้ตัวแล้วได้ตัวแล้ว ได้ตัวแล้วครับ โอ้ตัวใหญ่ กล้ามหนีบโอ้โหหนีบกล้ามครับนี่ครับตัวใหญ่ครับ นี่หนึ่งแต้มครับ มันหนีบเอานะเนี่ย มันหนีบเอา เข้าอีกแล้วครับเข้าอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งแล้วครับอีกตัวหนึ่งแล้ว มาเป็นชุด มาเป็นชุด นี่ครับมาเป็นชุดโอ้โหสะใจครับนี่ครับมาเป็นชุดเลย มาเป็นชุดครับมาเป็นชุด ไซส์สวยครับไซส์สวยมาแล้วครับเป็นชุดครับเป็นชุด ไซส์กำลังสวยเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับโอ้โห อุ้ยมองเห็นไหมเนาะ ไซส์สวยนะครับไซส์สวย โอเคครับปักกล้องไปแล้ว นี่ครับไอตัวนี้ไม่ได้กินนะครับนี่กินไม่ติดนะครับแต่มันพันขามันพอดี มันหนีบไว้ครับนี่ครับ เสร็จแล้วครับ ก็ถือว่ากินได้ โอ้โหหนีบอย่างแน่นเลยครับ นี่ครับตัวอยู่นี่ตัวเบ็ดอยู่นี่ หนีบอยู่นี่ครับ น้าเข้ามาแล้วครับ มีตัวไหมครับน้า
ไม่โดนเลย
<laughs>
ตกเบ็ดกันเหรอ
ครับ
ได้มั้งยัง
ได้สองสามตัวแล้วครับตัวไม่ใหญ่ครับ
กุ้งก็ปลา
กุ้ง
กุ้งเหรออ้าวเขาตกนี่เขายังได้เลยเว้ยเฮ้ย
ครับ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ตัวสองนิ้วครับ
คันเดียวเหรอ
สองคันเนี่ยครับ
อ๋อหลงไง
ครับ ไปต่อแล้วครับ นี่นะครับ หาไปต่อแล้ว น่าจะขึ้นไปทางนู้นนะครับ ดูแล้ว เริ่มเหงาแล้วครับเราทีนี้ นั่งตกคนเดียวอีกแล้วครับ
ย้ายมาเลยเอ้ยมาคูมันนาน
ตัวเล็กครับ ตัวกระเปียกครับนี่ ตัวน้อยเดียวครับนี่ปล่อยครับตัวนี้ไม่เอาครับ นี่นะครับเล็กเกินไปครับไม่เอาครับ ปล่อยให้มันเกิดใหม่มั้ง ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ วันนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับแดดแรงมากแดดแดดออกมาแล้วครับ แดดมันก็มาแรงแล้วช่วงนี้ ก็เดี๋ยวว่าจะเก็บแล้วครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ ก็ตกได้แค่ ประมาณ อู้ สี่ตัวนะครับนี่ นี่นะครับ สี่ตัว แค่นี้ก็โอเคแล้วครับวันนี้ สำหรับผมนะครับ ก็แดดแรงครับลมไม่ได้เอามาเสื้อแขนยาวก็ไม่ได้เอามาครับวันนี้ ก็มาลองดูครับวันนี้ หลังจากที่ไม่ได้มามานานมากนะ ก็มาลองตกดูก็ถือว่าโอเคสี่ตัว ก็พอได้ครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะเตรียมตัวให้พร้อมกว่านี้ครับเดี๋ยวจะมาตกอีกทีหนึ่งครับ แต่ทีนี้จะมามากลางคืนครับทีนี้ หาโอกาสมาตอนกลางคืนครับกลางคืนน่าจะเข้าดีกว่าครับ ตัวไหม ได้ครับได้ตัวตัวนึง ได้ครับได้ได้ได้ ใหญ่ด้วยนะ โอ้กุ้งไข่ กุ้งไข่ครับนี่ ไข่เต็มท้องเลย นี่แหละครับ เต็มท้องครับ ไข่เต็มท้องเลยครับนี่ อันนี้ไข่ยังไม่ดำนะครับเนี่ย ผมขอเอาแล้วกันนะครับเพราะได้น้อยครับ ขอสักตัวหนึ่งนะครับ อย่าว่ากันนะครับ แล้วจะปิดคลิปเลยครับวันนี้ก็จะไม่ตกแล้วครับแดดร้อนครับวันนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ครับ ใครที่เข้ามาดูเข้ามาชมวันนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับกุ้ง ก็ห้าแต้มครับวันนี้ ครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ